สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้บ่าวหน่องอยู่กระท่อมปู่สวง บ้านบ่าวหน่องคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ครับบ่าวหน่องจะมาถวายไก่ บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญ ตัวแทนพี่อนงค์นะครับ เพิ่นถวายไก่ปู่ครับหนึ่งคู่ครับผม ถวายไก่คู่ปู่หนึ่งคู่ครับ โอ้ย งามเลยครับ อุ้มถุงเงินถุงทอง พี่อนงค์เพิ่นได้โชคครับ เพิ่นมีโชค เพิ่นว่าปลดหนี้ปลดสินเบิดแล้วได้บ่าวหน่อง เพิ่นก็บูชาตะกรุดนำบ่าวหน่องไปนั่นล่ะ เพิ่นเชื่อในบารมีของปู่ครับ เพิ่นบอกว่าสิเกิดขึ้นช้าหรือเร็ว ก็อยู่ที่บารมีของปู่ แล้วก็อยู่ที่บุญและดวงของเฮานำ บางคนอาจจะเห็นเร็ว บางคนอาจจะเห็นช้า แต่ก็ให้ใจเย็นๆ เพิ่นว่าจั่งซี้ แต่ว่าเพิ่นเห็นเร็ว เร็วเกินคาดครับ เห็นเร็วเกินคาด เพิ่นว่าเพิ่นติดหนี้หลาย คือกันกับบ่าวหน่องนี่ล่ะ เพิ่นปลดหนี้เบิดแล้วครับ เพิ่นเชื่อในบารมีปู่ ปลดหนี้เบิดแล้ว เพิ่นก็เลยให้บ่าวหน่องถวายไก่ปู่ แล้วก็ถวายน้ำแพ็ค บ่าวหน่องบ่ได้ถือน้ำแพ็คมาเด้อครับเด้อ เพราะว่ามันหลายอย่างเนาะ ถือมาผู้เดียวบ่ได้ ก็เลยบอกกล่าวปู่ไปแล้วล่ะว่าน้ำแพ็คอยู่บ้าน แล้วก็มื้อนี้สิมาถวายไก่ แล้วเพิ่นให้บ่าวหน่องจุดธูปขอโชคปู่ แล้วก็จับลูกปิงปองเพื่อจะไปฝากเอฟซีทุกคน ก็เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ เดี๋ยวไปไหว้ปู่นำกัน แล้วก็ไปรับโชคไปนำกันครับผม บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้พี่อนงค์นะครับผม ไปรับโชคนำกันครับ โอ้ พี่อนงค์เพิ่นให้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้เด้อปู่เด้อ จุดธูป จับลูกปิงปอง เพิ่นปลดหนี้ปลดสินได้ปู่ เพราะบารมีปู่ล้วนๆ เลยเพิ่นว่า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม โพธิสัตโต มหาคุโณ มหิทธิโก มหาลาโภ อะหัง ปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธัง ประสิทธิ ธัมมัง ประสิทธิ สังฆัง ประสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง ประสิทธิเม สาธุ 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 ปู่ มื้อนี้บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้พี่อนงค์เด้อปู่เด้อ เพิ่นได้ปลดหนี้ปลดสิน เบิดหนี้เบิดสิน เพราะบารมีหลวงปู่สวง ตะกรุดเงินล้านหนุนดวง เพิ่นบูชากับบ่าวหน่องไป เพิ่นมีโชคปู่ เพิ่นปิดหนี้ของเพิ่นเบิดทุกบาททุกสตางค์แล้ว ชีวิตเพิ่นดีขึ้นปู่ มื้อนี้เพิ่นให้บ่าวหน่องมาถวายไก่ปู่ แล้วก็ให้จุดธูปขอโชค ขอให้ปู่ดลบันดาลโชคลาภให้พี่เพิ่นได้มีโชค และเอฟซีทุกคนได้มีโชคไปนำกัน สิช้าหรือเร็ว ทุกคนก็เชื่อในบารมีปู่ ก็ขอให้ปู่มอบโชคให้ลูกหลานสุผู้สุคน สาธุ สาธุ มีโชคไปนำกันเนาะปู่เนาะ ลูกหลาน เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปนำกัน ก่อนที่ไปเบิ่งเลขธูป เดี๋ยวบ่าวหน่องจะจับลูกปิงปองสามลูก หรือสองลูก เอาสามดีกว่าเนาะ แล้วก็เลขธูปบ่าวหน่องก็บ่ฮู้ว่าเป็นสองตัวหรือสามตัวนะครับ เดี๋ยวจับลูกปิงปองก่อนเนาะ ปู่ บ่าวหน่องสิจับลูกปิงปองสามลูกเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ ผู้ชายให้ใส่มือซ้ายครับ ผู้หญิงให้ใส่มือขวา หมายเลข 3 ครับ หมายเลข 3 ปิงปองลูกแรก ลูกที่สองครับ เอาตรงๆ แม่นๆ เบิดหนี้เบิดสินอีกเด้อปู่เด้อ บัดนี้ให้ซื้อรถป้ายแดงเด้อปู่เด้อ ให้ได้ซื้อรถป้ายแดง สาธุ ลูกที่สองครับ หมายเลข 6 ครับ หมายเลข 6 36 ตัวสุดท้ายปู่ ขอรถป้ายแดงเด้อปู่เด้อ งวดนี้ หมายเลข 9 ครับ 369 ครับผม 369 หรือสิเป็น 366 399 ได้เบิดครับ เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปนำกัน ว่ามื้อนี้เลขธูปสิเป็นตัวใด บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้พี่อนงค์ครับผม กระท่อมหลวงปู่สวง บ้านบ่าวหน่องครับ นี่ครับไก่ งามแฮงเด้ ถุงเงิน ถุงทอง ถุงทอง ถุงเงิน สวย เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูป เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวแรกกันครับผม บ่ฮู้คือกันครับว่าเป็นสองตัวหรือสามตัวเด้อ เลขธูปมื้อนี้ เลขธูปวันนี้ เลขธูปตัวแรกหมายเลข 8 ครับผม เลขธูปตัวแรกหมายเลข 8 เลขปิงปอง 369 ครับ 369 ฟ้าวซื้อไว้เด้อ อั้นได้เลขนี่ บ่แน่เด้เนาะ อิหยังก็เกิดขึ้นได้เบิด ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ พี่เพิ่นเชื่อในบุญบารมีของหลวงปู่ครับ เพิ่นบูชาตะกรุดเงินล้านหนุนดวงหลวงปู่สวง เพิ่นบอกว่าปิดหนี้ปิดสินได้เพราะบารมีหลวงปู่ เพิ่นสั่งบ่าวหน่องมานี่รอบที่สองครับ บอกว่ามีอีกเหลือบ่ ส่งมาให้แหน่ บ่าวหน่องเดี๋ยวจัดการให้นะครับเนาะ จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี งวดวันที่ 16 ตุลา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง ผู้ใดสิเห็นผลช้าหรือเร็ว อันนี้บ่าวหน่องก็บอกบ่ได้นะครับ แต่ว่าปู่ให้แน่นอนครับ จั่งใดก็เบิดหนี้เบิดสินกันสู่ผู้สู่คน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิฟ้าวส่งตะกรุดให้นะครับเด้อ ให้บ่าวหน่องพักก่อนคราวหนึ่ง เดี๋ยวบ่าวหน่องจะเร่งให้ครับผม อดใจรออีกนิดนึงครับผม บ่าวหน่องก็ขอโทษขออภัยหลายๆ งวดนี้ มื้อนี้อาจสิช้าแหน่ มื้อสองมื้อเนาะครับเนาะ จั่งใดก็อย่าว่ากัน บ่าวหน่องลงบัญชีไว้ในระบบแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวบ่าวหน่องสิส่งให้สู่ผู้สู่คนนะครับเนาะ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สอง ตัวที่สามครับ ธูปตัวที่สองครับผม ก่อนไปเบิ่งเลขธูปเบิ่งฝาเอ็มร้อยก่อน ฝาเอ็มร้อย 184 เนาะ อันนี้ 184 มักบ่มักก็จั่งว่ากันเอาเนาะครับเนาะ เลขธูปตัวที่สองครับ 81 ครับ 81 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง ลูกปิงปอง 369 เลขธูปตัวที่สองหมายเลข 1 ครับ 81 เนาะ สิ 81 หยัง สงสัยเป็นเลขสามตัวงวดนี้ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวหน่อง ให้ได้รับโชคไปนำกัน คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนาสู่ผู้สู่คนเนาะครับเนาะ สาธุ สาธุ ขอบุญบารมีหลวงปู่สวง ให้ลูกได้ปลดหนี้ให้เบิดสู่ผู้สู่คนที่เข้ามาเบิ่ง และก็ได้มีเงินใช้อย่าขาดมือ ให้ได้ขับรถป้ายแดงคันงาม ผู้ใดอยากมากระท่อมบ้านบ่าวหน่องมาได้นะครับเด้อ ยินดีต้อนรับเสมอครับผม สาธุ สาธุ เดี๋ยวไปรอลุ้นเลขธูปตัวที่สามครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปตัวที่สามครับ ไปลุ้นเลขธูปนำกันนะครับเนาะ เลขงามครับ เลขงาม เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง ปู่เอ้ย เบิดหนี้เบิดสินแล้ว วันนี้ก็ถือขับรถป้ายแดงเด้อปู่เด้อ บาดนี้เด้อ ขับรถป้ายแดงนะครับเนาะ เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง มักบ่มักขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจครับ ฝาเอ็มร้อย 184 เลขธูปตัวที่สามใหม่บ่ทันเบิด เลขปิงปอง 369 เลขปิงปอง 369 มักบ่มักก็ดุลพินิจนะครับเนาะ บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้พี่เพิ่นนะครับเด้อ บ่แม่นเลขบ่าวหน่องขอปู่ได้ อันนี้เป็นสะพานบุญ บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญถวายไก่ครับ นี่ครับ ไก่พี่เพิ่นมาถวายปู่ครับ รวย รวยสองตัวเลย อุ้มถุงเงินครับ อุ้มถุงทองครับผม รวย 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 มีเงินเต็มถุง ใช้จ่ายบ่ขาดมือนะครับเนาะ เลขธูปตัวที่สาม เดี๋ยวชัดเจนมาก เดี๋ยวบ่าวหน่องสิสรุปนะครับเนาะ เลขธูปตัวที่ 3 หมายเลข 7 ครับผม 817 817 นะครับเนาะ อ่ะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีงวดวันที่ 16 ตุลา 67 เบิ่งไว้ฟังไว้เป็นแนวทาง คันมักกะซื้อ คันบ่มักกะผ่านได้เนาะครับเนาะ บ่ว่ากัน บ่าวหน่องเป็นสะพานบุญให้พี่อนงค์ครับผม 369 เลขปิงปอง เลขธูป 817 ก็ขอทุกคนโชคดี งวดวันที่ 16 ตุลา 67 ขอบุญบารมีหลวงปู่สรวงบ้านบ่าวหน่อง มอบโชคให้สู่ผู้สู่คน ลูกหลานมีกินมีใช้บ่ขาดมือ สาธุ สาธุ สวัสดีครับ